สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วก็มีสมาชิกโชคดีถูกสามตัวกันไปนะครับในที่ในหนึ่งหกสี่ผลออกหนึ่งสี่หกนะฮะก็สามตัวนั่นแหละนะครับอีกสูตรหนึ่งนะฮะก็ไปตัดเข้าสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับในสูตรสามตัวทั้งสามสูตรเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับมารับชมกันแล้วกันนะครับก็ก่อนหน้านี้ลงให้ไปแล้วนะครับในสูตรห้าสอง นี่ก็จะเป็นในงวดล่าสุดนะฮะก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยแล้วกันนะฮะเก้าเจ็ดหรือเก้าแปดแต่มันไม่ชอบออกต่อเนื่องนะถ้ามันได้เข้าสามตัวแล้วมันจะไปอีกสูตรหนึ่งนะครับเหมือนในที่ในก่อนหน้านี้นี่แหละก่อนหน้านี้สูตรนี้ก็เข้านะครับ อืมนั่นแหละนะฮะ เนี่ยสลับกันเข้ามีหนึ่งเก้าสองมีสูตรสองแปดสี่เนี่ยสลับกันเข้านะครับหรือว่ามันจะออกสูตรเดิมนี่แหละอ่ะถ้าออกสูตรเดิมก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับกันได้นะฮะแล้วนี้ก็จะเป็นนะครับสลับในนะครับ ในสูตรห้าสอง ก็จะไปดูนะครับในอีกสองสูตรนะฮะก็สูตรนะครับสองแปดสี่แล้วก็สูตรหนึ่งเก้าสองนะครับสูตรหนึ่งเก้าสองในงวดที่แล้วก็ตัดเข้านะครับในที่ในสองหนึ่งหนึ่งสองนะฮะอ่ะมันก็มีอยู่เนาะมันไปออกข้างหน้าในตรงนี้ในสูตรนี้นี่ออกแบบนี้นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละก็มาดูในสองสูตรนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยมาดูในสูตรหนึ่งเก้าสองกันก่อนเลยนะฮะ ก็มีสูตรสองตัวที่ทำใหม่ก็เข้าอยู่เนาะสูตรสองตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวได้ดูกันนะครับลงงวดแรกก็เข้าเลยนะสูตรใหม่ ลงงวดที่สองไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะครับอ่ะสูตรสามตัวสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับเป็นหก หก แปด สอง หนึ่ง สี่ หก ก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่ยังไงก็ไม่เข้าใจนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเลขไหนนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองกดเลื่อนไปเลื่อนมายังไงก็งงแน่นอนนะครับบางทีคนทำก็งงเลยเออนะคนดูก็ตั้งใจดูเด้อนะครับเนาะ นี่จะว่าตังงงแต่งงงงแล้วนะครับเนาะกดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับไม่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะอ่ะหาในหลักร้อยก็เอาหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักพันเด้อนะครับคูณสี่แล้วก็หลักสิบเนี่ยคูณสองนะครับแปดสามเป็นยี่สิบสี่นะฮะก็เอาหลักหน่วยมานะครับสี่สองเป็นแปดนะฮะสี่สองเป็นแปดเนาะ ก็จะเป็นในที่ในสี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์ สูตรบอกเพิ่มแต้มไปนะครับก็จะเป็นหนึ่งในที่ในหลักสิบนะครับส่วนอ่ะหลักร้อยสิเออหลักสิบซะแล้วหลักสิบนะครับก็นำหลักแสนคูณสองหมื่นคูณสองพันคูณห้าหลักร้อยคูณสามกับห้านะฮะหลักสิบคูณด้วยสอง หก สองเป็นสิบสองนะครับแปด สองเป็นสิบหก นะครับห้า สองเป็นสิบนะครับหนึ่ง สามได้สาม หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับสี่ สองเป็นแปด นะครับก็จับบวกกันนะครับเอาง่ายๆเลยสองบวกกันกับแปดเป็นศูนย์นะครับหกบวกกันกับ สามเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่สูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นสาม นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลัก แสนนะครับคูณเก้าหลักร้อยคูณห้าหลักสิบคูณห้ากับแปดแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยแปด นะครับหก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ หนึ่ง ห้าได้ห้า สี่ ห้า ยี่สิบนะครับสี่คูณแปด สี่ แปดนี่เป็นสามสิบสอง หกคูณแปด หก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับจับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ในสองบวกกันกับแปดเป็นศูนย์เหลือห้าบวกกันกับสี่ก็จะได้เก้า นะครับสูตรบอกเพิ่มแต้มไปเก้าก็จะเป็นศูนย์อ่ะส่วนในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นี่จับ นะครับได้มาในหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็นในที่ ศูนย์กับหนึ่ง หลักสิบก็จะเป็นในที่ในสามกับสี่หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์ นะฮะสลับในสูตรหนึ่งเก้าสองเนาะก็ในงวดที่แล้วก็ตัดเข้าเนาะ ตัดเข้า ตัดเข้าในที่ในสองหนึ่งหนึ่งสอง อ่ะสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะอ่าสี่เนี่ยก็มีสี่มาด้วยเนาะ ครั้งก่อน หลักร้อยหลักสิบเนาะ หลักร้อยหลักหน่วยนะมาเลขเด่นบ่อยอยู่ร้อยกับหน่วย ล่าสุดก็ติดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับผมว่ามีแน่ๆแหละจับสามตัวให้นะครับในสูตรนี้นะสูตรหนึ่งเก้าสองก็จะได้นะครับในที่ ศูนย์ สามเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้านะครับแล้วก็หนึ่ง สี่ ศูนย์นะก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับผมว่าสูตรนี้มีลุ้นนะครับเนาะอืม อ่ะนำไปตัดตัวไหนก็ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับก็แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรเก้าสองสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับก็ขอให้โชคดีกับในสูตรนี้แล้วกันนะฮะเนาะในงวดล่าสุด อ่ะต่อไปนะครับก็จะมาดูในสูตรนะครับ สูตรสองแปดสี่นะครับสูตรนี้อ่ะงวดที่แล้วก็หลักหน่วยมาอยู่เนาะหกนะครับหนึ่งก็ให้ไปหลักสิบไปหลักร้อยนะฮะเนาะอืมก็ถือว่าใกล้เคียงนะห้าเนาะ ห้าเป็นสี่มาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้ว่าจะได้เลขไหนนะครับเนาะอ่ะสูตรสองแปดสี่นะสูตรนี้ก็ก็เคยเข้าสามตัวเหมือนกันนะในสูตรนี้ อ่ะมาดูขั้นตอนนะครับวิธีการคำนวณของในสูตรนี้นะครับก็เอาในผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในหก หก แปด สอง หนึ่ง สี่ หก หก แปด สอง หนึ่ง สี่ หก หก แปด สอง หนึ่ง สี่ หกอ่ะมาหาในที่ในหลักร้อยกันก่อนนะครับหลักร้อยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณสาม หลักหมื่นคูณสองกับห้า นะครับหลักพันคูณเก้า สามหลักนะครับหก สามนะครับหกคูณสามเป็นสิบแปด แปด สองเป็นสิบหกนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับจับบวกกันแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกับแปดเป็นสอง นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสาม ส่วนในหลักสิบนะฮะก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยสาม หลักพันคูณด้วยสามกับห้าหลักร้อยคูณด้วยสอง นะครับหก สามนะฮะหก สามเป็นสิบแปด สาม สองเป็นหก ห้า สองเป็นสิบนะครับหนึ่ง สองได้สอง ก็แปดบวกกันกับสองนี่เป็นศูนย์นะครับเหลือหกเนาะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ด ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นนะครับคูณด้วยหกหลักพันคูณด้วยห้าหลักร้อยคูณสองนะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยหก แปด หกนะครับแปด หกเป็นสี่สิบแปด สอง ห้าเป็นสิบ หนึ่ง สองได้สอง แล้วก็หก หกนะครับหกคูณหกนี่ได้สามสิบหก จับบวกกันแปดบวกกับสองเป็นศูนย์เหลือหก นะครับก็จะลดแต้มไปเป็นห้าอ่ะโอเคนะครับสูตรนี้สูตรสอง แปด สี่หลักร้อยก็จะเป็นในที่ในสองกับสาม หลักสิบ หกกับเจ็ดหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ใน ห้า หกเนาะ อ่านะจะได้เลขไหนในงวดนี้สูตรนี้นะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับจับ สามตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่ ผมว่าสูตรนี้นะน่าจะมาเพราะว่างวดที่แล้วมันไม่เข้านะครับมันสูตรอื่นสอง หก ห้า สอง หก หก สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หก สาม หก ห้า สาม หก หก สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หกเนี่ยผมว่างวดเนี้ยสูตรเนี้ย น่าจะมานะครับเพราะว่ามันงวดที่แล้วมันไม่มานะครับแต่สูตรอื่นเนี่ยงวดที่แล้วมันเข้านะครับทั้งสองสูตรเลยมีสูตรสอง แปด สี่นี่แหละที่ไม่เข้านะครับก็เน้นซื้อสามตัวในสูตรนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะสลับกันออกนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันในสูตรนี้นะครับหลักสิบนะครับก็มาในเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะสอง หนึ่ง สี่ หก เนี่ยหลักสิบ มาเลขเด่นบ่อยอยู่นะนะครับ ก็แล้วแต่บางงวดนะมันจะไปในสูตรไหนมันจะไปในตรงไหนนะครับนี่ มาในหน่วย เนี่ย ในสูตรนี้นะครับ เทียบที่แน่ๆก็เน้นหกกับเจ็ดแล้วกันนะครับถ้าหกกับเจ็ดในสูตรนี้อ่ะ ตัดไปนะครับหก ห้า หก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สองนะครับหรือเจ็ด หก หก หกนะครับ หรือเจ็ด ห้าอ่ะลองดูแล้วกันนำไปตัดตรงนี้สูตรนี้แหละนะครับเน้นไปเลยนะครับเนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเนาะอ่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ